โยกทันเหรอไปสุสาน
ตีมีแค่ช่วงไหนไปเยอะ
ไปไหมไปไหมอันนี้มันเล่นง่ายจริง
โยกโยกโยกไปสุสานบอสเลย
ขับเบสผลิตดิขอที่เอ้ยขอนี่
แล้วผมมาแล้ว แล้วนะครับ
ดันนี่ไม่จะดู
อะไรวะเขาทำไมวะ
อะไรพี่หลอดมีอะไรอ่ะ
เขาหาซื้อกิฟนะเขาหาซื้อกิฟนะ
ขายหมดแล้ว
นะทำไปเล่นไป
หนึ่งกระบอกห้อยแบบห้อยแอบไปเลยได้ปะ
กูนี่ไง กูนี่ไง ปืนไม่ได้
พี่ไอเล่นก็ได้เดี๋ยวให้ไปดูเล่น
ดอกเครื่องนอนรถเขาไม่ร้อนเนี่ย
ขอทุบอย่างเดียวนะ
รอให้ยิงเกาะเฟสสองอ่ะ
กูยิงก่อน
ลองไปเติมของ
แล้วกูค่อยเปลี่ยน แบร์อยู่ไหนวะกูหาแบร์ไม่เจอ
ขั้นหนึ่งที่อะไรวะ
มุมมันแบบมุมมันเนินเยอะจังวะ
ผมมาแล้วเนี่ยผมอยู่ตรงกลางวง
กูไม่ฟังเพลงแล้วไอ้นี่ดีกว่า เล่นแต่เสียงในเกมแล้ว
ใช่ใช่ต้องชนใช่ แต่เป้แอบใต้เดินซ้ายเลยคนนึงอ่ะปืนหนึ่งกระบอก รอหน่อยดิ
เราอยู่ไหนอ่ะ
มีสกอตมาว่ะ
ไม่มาแล้วไปสุสานนะ บอสเอ็มเคนะ
ก็สูงหน่อยเลข4 2
ที่กังหันไม่มีใครนี่หรอไม่มีใครมา
สุสานบอส
ถ้าฉีกซ้ายบอกพี่แล้วนะ
ทันละย้ายไปไม่ทันละ
มันมีสกอตไอ้นี่ด้วยว่ะ
ไอ้มึงเล็งไอ้ตีไข่ไว้ก่อนนี่ตีไข่
มึงเล่น MKK ให้หมดอ่ะคือจบเลย ถือปืนก่อน
มายึดเนินเลยมายึดเนินเลยที่กู
ฟังนะ
มันจะเฟิร์สเราอ่ะกูกลัว MK
ไม่เราเล่นดึงระยะเอา
อ๋อนี่มีเอลีออนเนี่ยคนที่เรา
เฟสแรกมึงถือปืนหมดยกเว้นในฟ้าเลย
ต้องงี้ดิสุดยอดพี่หลอดน่ามีคนคิดแบบพี่สัก10 คน
โอ้
สี่ไม่รู้อ่ะ
ยึดบนเนินมายึดบนเนินมา ไหวนะขอเล่นปืนอีก2 คนได้ไหม
ก็แต่คิวกิน
มาดิสุสานไอ้แม็กเนี่ยเร็ว
ไม่มีว่ะกูไม่มีกระสุน
ไม่มึงถือปืนกดมาก่อนนะเว้ยถ้าสมมติมันให้มันตายแล้ว2-3 คนอ่ะ
เฮ้ยลืมเอาเอ็ม
ใครว่า OC ไม่ได้ OC ครับ ไอซีร้อย
ตีผมมันไม่มีใครทูเว้ยแต่มี
ไอ้แบ็คไม่อยู่ไอ้แบ็คไปแล้ว
เฮีย
สอรี่วะเนี่ย
พี่หมอป้าตรงนู้น
เดี๋ยวไป
ลูกนี้เอ็มเคดูกี่บอกนะ
สามก็บอก
ไอ้ผู้หญิงหัวทองเอ็มเคทูนะขวาสุดไหนปะ ผู้หญิงหัวทองอ่ะ
มีอาการเหรอ
ไม่ใช่
อ่ะฮึบอ่ะแอะ ฮึฮะ
ไอ้พอยกับไอ้ริวอยู่ไหนอ่ะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ผมไปไม่ทันตอนแรกเจอลูกกังหัน
ริวเข้ามาดิ5 วิเฮ้ย
ทันขอฉีดยาอยู่
ขอแบบลุมยิงมันเลยนะลุมยิงให้ล้มอ่ะเดี๋ยวผมซ้ำตุ๊บตุ๊บตายหมดเลยยิงยิงยิงให้หมดยิงหมด
เฮ้ยกูโดนยิงกูโดนยิงตรงกลางตรงกลางกระนำมันกระนำ
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนเราล้มเยอะนะ
กูล้มนะระวัง
เราล้ม
ล้มไอ้เหี้ย
ล้ม
ครบ
ซ้ายซ้ายซ้ายยิงให้หน่อยซ้ายซ้ายซ้าย
สวยสวย
ล้มอีกล้มอีกล้มอีก
ล้มหมดล้มหมดล้มหมด
ไฟรีบกิน
ล้ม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  MK2 อยู่กูต่อเขาบอกตายเนอะ
ไอ้ฟ้า
แก้ฟ้าหน่อยแก้ฟ้าหน่อย
ล้มล้มล้ม ตอนนี้กูชาแม็กอยู่
เน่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 ตายตายตาย
เขาตายสองคนพี่เดียว
เฮ้ยเดี๋ยวไปเรียนมา
เอ้ยถือปืนหน่อยปรับปืนหน่อยฮะดีเอ็มเอสมา
ตายนะเด่นนะตายตายเนินตายเนินตายเนิน
พี่ไอตายพี่ไอตายแบร์ชุบ
ชุบเดี๋ยวชุบเดี๋ยวชุบ
ดันแบบปืนหน่อย
ชุบหน่อยชุบหน่อย
พี่เดียวยิงดิ
เปลี่ยนมีดติดปืนเลยดิ
เดี๋ยว
นี่ไงปั๊มมันตีกูเหรอมึงนี่ไง
ต้องซ้ำอยู่นะต้องซ้ำอยู่นะ
มีตรงไหนมีตรงไหนพี่เดียวมีตรงไหน
ไอ้ฟ้าซ้ายมือซ้อนรับก่อน
หลอดต้องถือปืนก่อน
ยิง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 
ฟ้าไล่ปืนสุดเลย
ไอ้ฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายเทวเทวเทวเนินเนินเทวเนินตาม
โอเคไอ้ฟ้าไปเล่นใต้เนินกับฟ้า
พี่เดียวผมโดนมาช่วยหน่อยมาช่วยก่อนได้ไหมตรงผมว่าโดนซ้ำสวยพี่ไหม
เปลี่ยนมีดหน่อย
พี่ไปแก้อยู่
กูโดนยิง
เปลี่ยนมีดดิย้อน
มาแล้ว
เฮ้ยมันตายมันตาย
เปลี่ยนหลอดเปลี่ยนหลอด
เดี๋ยวผมฟีดได้นี่ให้
มันเก็บไม่ทันรีบปิดรีบปิดเอามีดรัดเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
ไหน
ไอ้ฟังกูใจเย็นใจเย็นปิดเอ็ม
ฝั่งไหน
ป้ายิงช่วยผมหน่อยป้า
มึงไปเล่นดิเร็วๆมึงถือปืนไปเล่นเลยพาไปเล่นเลยเหนียวอยู่กับกู
ตัวไม่รอก่อนเพื่อน
แทนแล้วแทนแล้วแทนแล้วไม่ต้องกลัวดัน
ตายแล้วเพื่อนตายแล้วไอ้เทวเทวขึ้นไปเทวเทวเดี๋ยวกูฟีดต่อกูฟีดต่อ
ร้อยร้อยร้อย
มีดก็ได้ดิปิด
ก็บนเขียวแล้วเล่นมีเลยเล่นมีเลย
หมดล้มหมด
มีเลยเล่นมีเลย
ตายแล้วพี่ตายแล้วตายแล้ว
มีเลยมีเลยไม่ต้องเปลืองกระสุนแล้ว
ล้ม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 
เป็นไงบ้างวะ
เปลี่ยนไปเรื่อย
กูโหดปะกูโหดปะกูโหดปะเพื่อน
เอา
เก่งมากพี่หลอดโคตรคมผมเห็นอยู่แต่พี่ทำอะไรไหมฮะ
น่าตายนะ
ได้นะตีได้นะ
ช่วย
ไอ้เหี้ยที่ชุบกูหมดตอนไหนวะ
ได้แล้วได้
ไอ้เหี้ยไดมอนด์
เอ้ยผมไปเติมของแป๊บนึงนะไปเติมของแป๊บนึง
แบร์พี่ชิบขี้เกี้ยงเลยน้อง
เดี๋ยวเอาให้ครับเดี๋ยวเอาให้
แบร์พี่
ไดมอนด์เฮด
คุกเมื่อวานเขามาเนี่ยทวง
ออกได้ไงพี่ออกไปหาหญิงอะ
สี่พี่
เท่าไหร่นะ
64,000
กระเป๋าอะไร
ผมกระเป๋า33พี่
33เดี๋ยวนึงเดี๋ยวพี่เก็บไอ้นี่ก่อนเดี๋ยวโอนให้เอ็งจ่ายไปก่อนเดี๋ยวพี่โอนให้
รอญาติดี
ได้พี่ได้
ต้องลงศพให้มันไหมหรือว่าลงศพไอ
มันออกได้ยังอะ
ศพไอเอฟแล้วกันนะศพเอฟ
ออกได้ออกได้
เราเดี๋ยวผมไปเติมของแป๊บนึง5 นาที
ไอ้ฟ้าน้องก็ว่างแล้วไอ้ฟ้า
ฮะอะไรผมอยู่กับนี่
ไอ้งอแล้วมึงจะโยกศพหลบกูทำไมอ่ะ
โยกไปฝั่งนู้นโยกมาฝั่งนี้
มาแล้วรอนานเปล่า
เอาไว้ที่เดียวกัน
เอายังโยกศพกันอยู่เหรอ
คือมือ
โยกศพฝั่งนู้นไปฝั่งนี้ที
เบอร์
เบื่อหรือเปล่าครับนั่งอยู่เนี่ย
พี่นั่งอ่านหนังสือ
นั่งอะไรนะ
นั่งอ่านหนังสืออยู่
หาหนังสือ
ได้แล้ว